เกิดอะไรขึ้นนะลูก
แม่มีโรคจิตที่ไหนไม่รู้ค่ะมาแอบดูหนู
ไหนอะ ไม่เห็นมีใครเลยนี่
มันวิ่งหนีไปแล้วค่ะแม่ต้องเชื่อหนูนะคะ
ไหนไม่เห็นมีใครเลยนี่ ไม่เห็นมีใครเลยลูก ลูกตาฝาดไปหรือเปล่า
งั้นเหรอคะ คงงั้นแหละหนูไปเรียนก่อนนะแม่
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ให้น้องน้องของพี่ชอบน้องของพี่ชอบและ
ขอบคุณนะคะ ใครเอาช็อกโกแลตมาวางไว้แบบนี้เนี่ย
อะไรอะลูก
ไม่รู้ว่าใครเอาช็อกโกแลตมาวางไว้หน้าบ้านค่ะแม่ แม่ ทิ้งทำไมหนูชอบกินช็อกโกแลต
อย่ากินของมั่วซั่วนะลูก ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้น
เชียว
อ้าวพี่ขอทานนี่
พี่น้องพี่ชอบช็อกโกแลตช็อกโกแลต
พี่เป็นคนเอาช็อกโกแลตมาวางไว้ที่หน้าบ้านเองเหรอคะ
เฮ้
พี่
แม่อย่าทำผมเลยนะครับแม่แม่อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ
ฉันไม่ใช่แม่ของแก แกมันก็แค่ไอ้ลูกผัวเก่าจนๆของฉันเท่านั้นแหละ ฉันไม่มีทางรับคนอย่างแกมาเป็นลูก
แต่ผมไม่มีใครแล้วนะครับพ่อก็ตายไปแล้วพ่อทิ้งผมไปแล้วครับแม่
นั่นมันก็เรื่องของแก แกรีบไสหัวไปเลยนะ ก่อนที่ฉันจะเรียกคนอื่นมาจัดการกับแก แกมันไอ้ลูกมารผจญ แกจะทำให้ฉันชิบหายเข้าใจไหม
ไม่เอาแม่ผมขออยู่ด้วยนะแม่นะ แม่นะแม่นะ
ไม่ ฉัน
แม่ผมขอไปอยู่ด้วยนะ
นี่มันอะไรกันอะแม่
ไม่มีอะไรลูกเจ้าโหไม่มีอะไร
พี่บาสหนูรู้นานแล้วนะว่าพี่เป็นพี่ชายหนู
คุณผมขอเงินหน่อยสิ ตอนเนี้ยผมกับลูกบาสลำบากมากจนผมไม่มีเงินส่งลูกเรียนแล้ว
ขออีกแล้วเหรอ คุณคิดว่าฉันมีเงินมากนักเหรอ ฉันไม่มีหรอกนะ ถ้าคุณไม่มีเงินส่งให้มันเรียน ก็ไม่ต้องให้มันเรียนสิ ฉันไม่มีให้คุณหรอกนะ ฉันไม่ให้
ไปกันเถอะลูกบาส
อ่ะ แล้วแม่ล่ะครับพ่อ
แม่เขาทำงานอยู่จ้ะ
ไม่รู้อ่ะ หนูจะให้พี่บาสอยู่กับเรา ถ้าแม่ไม่ยอม หนูจะบอกพ่อว่าแม่ทิ้งลูกแท้ๆของตัวเอง
แย่ แย่แย่ แย่แย่มากแย่
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ